ราชาโปรดแจ้งชื่อท่านผมกลายเป็นราชาทุกคนชื่อของท่านจะถูกจารึกไว้ที่นี่และถูกเรียกขานตลอดไปกษัตริย์ผู้ถูกทำนายว่าจะเป็นผู้นำมวลมนุษยชาติคว้าชัยชนะเหนือบริเตนชื่อของท่านได้ถูกจารึกไว้อย่างที่แห่งนี้โอ้รู้สึกมีพลังเลยครับและมันผู้นั้นคือกษัตริย์กายหงิดฮ่าตำนานยังไม่ทันเริ่มมีคนเอาชื่อไปแล้วไอคนที่เอาชื่อผมไปปกป้องบ้านเมืองของตัวเองไว้ให้ดีๆกูไปตีบ้านมึงแน่และถึงตอนนั้นมึงจะมาขายชื่อกูยี่สิบทู กูไม่ซื้อครับ กษัตริย์กายหงิกถือกำเนิดแล้วครับ กษัตริย์ผู้ถูกทำนายชื่อของท่านได้ถูกจารึกไว้อย่างที่แห่งนี้เพื่อให้คนรุ่นหลังได้จดจำกายหงิก Very good หุยตั้งชื่อเสร็จมาถึง เกมพาไปสุ่มกาชาก่อนเลยครับไหนขอดูเอฟเฟกต์การสุ่มกาชาหน่อย เฮ้อ โคตรเท่ เค ตัวหายากงั้นหรือผมจะเอาตัว rare สุดในเกมและปั้นสุดขออนุญาตเข้าไปเหมาทุกแพ็คก่อนเลยโอ้โหแพ็คเยอะมากเก้าสิบเก้าบาทสองร้อยสี่สิบเก้า พันหนึ่งร้อย สองร้อยสี่สิบเก้า สามร้อยสี่สิบเก้า สองร้อยสี่สิบเก้าอันนี้คือแพ็กเกจกิจกรรมยังมี Step Up เติบโตฮีโร่สามร้อยสี่สิบเก้า เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า พันแปดร้อยบาท Step Up อุปกรณ์หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า สามร้อยสี่สิบเก้า เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า พันหนึ่งร้อยและ พันแปดร้อย แพ็กเกจรายวันไม่มีแพ็คแต่ใช้คริสตัลซื้อรายสัปดาห์สามร้อยสี่สิบเก้า สามร้อยสี่สิบเก้าคูณสาม เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าคูณสาม สองร้อยสี่สิบเก้าคูณสาม สองร้อยสี่สิบเก้าคูณสาม สามร้อยสี่สิบเก้า สามร้อยสี่สิบเก้าและเจ็ดร้อยยี่สิบเก้ากี่แพ็คเนี่ยทุกคนรายเดือนเจ็ดร้อยยี่สิบเก้า สามพันเจ็ดร้อยคูณสาม เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า พันสี่ร้อยห้าสิบ พันแปดร้อย สามร้อยสี่สิบเก้าสิทธิพิเศษประจำวันเก้าสิบเก้า สองร้อยสี่สิบเก้า สองร้อยสี่สิบเก้าแพ็กเกจบรรลุระดับทั่วไปเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าแพ็กขยายอาณาเขตให้แคว้นหงิดไปไกลยิ่งขึ้นเจ็ดร้อยยี่สิบเก้าแพ็กเติบโตพลังต่อสู้เจ็ดร้อยยี่สิบเก้าร้านค้าคริสตัลซื้อครั้งแรกในคริสตัลคูณสองก็ต้องซัดหมดสองร้อยเจ็ดสิบเก้า สามร้อยสี่สิบเก้า เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า พันบาทร้อยสามพันเจ็ดร้อยข้อเสนอ pop-up ยังไม่หมดสามพันสี่สิบเก้า เจ็ดร้อยยี่สิบเก้า สามพันเจ็ดร้อย สามพันเจ็ดร้อย และหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าร้านค้ากิจกรรมโอเคหมดแล้ว โอ้โห แต่เพื่อที่กษัตริย์ไกหงิกจะเป็นหนึ่งในใต้ล่ารวบรวมจงหยวนให้เป็นหนึ่งการจะรวบรวมแคว้นให้เป็นหนึ่งนั้น เราต้องทำ เรียบร้อยแล้วครับทุกคนขอบคุณที่ซื้อสินค้าค่ะรับให้หมดเลย โอ้สี่สิบสองรายการเรียบร้อยแล้วครับเหมาทุกแพ็คหมดนี่คือ ห้าหมื่น บาท ต้องรับทีละแพ็คเสียด้วย <laughs> รับพวกแพ็คคริสตัลแดงคูณสองเรียบร้อยฮะต่อไปเป็นพวกแพ็คสุดคุ้ม โอ้โห ทรัพยากรเน้นๆ กายหงิด ไอ ดี เลเวลหนึ่งของอัพตัวลืมๆของฟาร์มล่ำๆโอ้โหอะไรเยอะแยะหมดครับผมอุปกรณ์เต็มไปหมดเลยนะครับกาชาพงพงเพชรเพชรคิตตันดงคิตตันดำมีหมดเงินอีกสองล้านยอดทุกคนมารัวๆครับเงินสองล้านนี่อะไรอะถุงเกลือเหรออ๋อถุงผงหินเจียครับทุกคน เรียบร้อยครับเหมาหมดทุกแพ็คทรัพยากรเราเยอะมากตอนนี้ตอนนี้กายหงิกเลเวลสองนะครับพลัง สองพันสองร้อย มาดูกันว่าจากการที่เราเหมาแพ็คไปครึ่งแสนเนี่ยเราจะดันพลังได้เท่าไหร่ก่อนอื่นเปิดพวกหีบที่เราได้มาทั้งหมดก่อนเปิดให้หมดเลยครับไม่ต้องดอง all in โอ้โหสามร้อยสามสิบกล่องโอ้โหของสี่ดาวลืมๆและมีของทองด้วยตั๋วอัญเชิญฮีโร่ระดับตำนานเดี๋ยวค่อยไปสุ่มทีเดียวเปิดของก่อนทุกคน ว้าวของห้าดาวก็มาและมีลุ้นได้ของหกดาวด้วยนะครับฮึบได้หกดาวมาสองชิ้นสร้อยชีวิตทองมีหินเจรไนหินตีบงตีบวกหินสวยๆเพียบเราเปิดพวกของเติมทุกอย่างแล้วแต่อันเนี้ยจะเป็นของไว้เลือกนะครับซึ่งผมยังไม่รู้ว่า ไอ ดี ผมต้องการอะไรพวกนี้จะดองไว้ก่อนสี่อย่างนี้ที่มีติ๊กถูกเอาละอุปกรณ์ที่เราเปิดมาโอ้โหนี่ ไอ ดี level สองจริงหรือเปล่าของหกดาวห้าดาวเริ่มๆก่อนอื่นเราไปซัดกาชาก่อนดีกว่าเรามีคริสตัลแดงให้ถลุงถึง หกหมื่นเจ็ดพัน และตั๋วกาชาเริ่มๆหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าตั๋วที่จะสุ่มตู้พิเศษตัวเราตำนานกวีนีเวียได้ว้าวโคตรเท่แล้วก็มีตัวเมอร์ลินเป็น mage และมีหลายตู้มากๆ Rise Up ซึ่งผมมีตั๋วกาชาทุกตู้เลยเหมาแพ็คมาเยอะเกินและนี่อัญเชิญแบบพิเศษผมสุ่มมาเจ็ดสิบหกครั้งแล้วก็มีอัญเชิญสมบัติโบราณธาตุไฟน้ำแข็งลมกาชาเยอะมากผมซัดหมดเริ่มจากอัญเชิญแบบพิเศษก่อนสิบ roll ดู rate หน่อยละกันมีตัวรับ legendary ตำนานถึงสิบห้าตัว ผมซัดเริ่มจากสิบตัวแรกก่อนเลย เอาละครับผมดาบเอ็กคิลิเบอร์เริ่มแรกที่กายหยิดดึงเกลือหรือเปล่าแสงไฟอย่างนี้ผมว่าไม่เหลือครับผมเทมปัสเฮ้ยเขียวก็ไม่น่าดีฮะฟ้าคือ rare หายากเขียวคือพิเศษโอ้ เราต้องหาตำนานเท่านั้นทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ใช่แน่ผู้ที่ทำผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่าไม่ได้เป็นเพียงแค่มนุษย์ ซักคิวบัสหรอ ว้าวโคตรเท่ทุกคน อลังการจัดโห ก้อนน้ำค้างแข็งตัวระดับตำนานไอเน่ทุกคนเฟี้ยวมาก นี่คือตัว legendary ตัวแรกของ ไอ ดี เรานะครับไปต่อเลยครับ จนตัวเราหมด ฟึบ เกลือครับอุ้ยนี่น่ากลัวจังเลยอ่ะอีกสิบใบไม่มีทองแต่อย่าได้หวั่นเราไปต่อจนกาชาเราหมด มีไหมไม่มีครับทุกคนแสงสีทอง ออกมาหน่อยแฮปเรียบร้อยฮะ แตกอีกสิบ roll และถึงการันตีแล้วอีกแค่ roll เดียวก็สุ่มหนึ่ง roll เพื่อรับการันตีตัวตำนานตัวรับตำนานตัวไหน ที่จะมาสร้างชื่อจารึกลงบนประวัติศาสตร์กับข้า จงออกมา ข้าเลือกเจ้าร่วมทางแล้ว แกเป็นใคร โอ้ตัวเดิมทุกคนจบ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  ต่อไปตู้อัญเชิญ Rise Up อันนี้เกมแจกการันตีมอร์แกนไม่เกี่ยวกับที่เราเหมาแพ็คครับซัดไปก่อนเลยสิบ roll หวัดดีจ้า นี่นะครับแสงทองมอร์แกนแน่นอนว่ากันว่าการแก้แค้นก็เหมือนกับการขุดหลุมศพสองหลุม ว้าว นี่อาเจเราโหชเวงชวัดสุด มอร์แกน ยินดีที่ได้ร่วมทางกับเจ้านะมอร์แกน และเรามาหาตัวตู้ rate กันดีกว่ากวีนิเวีย ตัวกาชาเรามีเยอะ รวมถึงคริสตัลแดง ไม่พอไม่ต้องห่วง กดสด ไปยาวครับทุกคนแสงทองไม่มี มาหน่อยทองทองอ่ะอย่ามีแต่ฟ้ากับเขียว ขอร้อง อย่าได้ท้อและกดต่อสวัสดีสีทองไม่เจอไม่เป็นไร ต่อเนื่องครับ แต่จะถือการันตีแล้วนะเวล แฮป สีทอง ไม่มาอีกแล้วเอ้ยมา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 ช่วยตัวอะไรตัวอะไร ตัวกวีเนียหรือเปล่าใครใครขอดูคำคมหน่อยโลกของเจ้ากำลังปกป้องสิ่งใดอยู่ยินดีต้อนรับกวีเนียสู่ไอดีของข้า โคตรเท่มาดาวอังคารก็รู้ว่าเป็น tank fighter โอ้โห เทจัดตัวรับ legendary กวีนิเวียตู้ต่อไปเมอรินครับคุณผู้ชมซัดต่อเลยมา legendary จะมาจุติบนไอดีของกายหงิดได้ครบทุกองค์มาเลยน้องมาหาสัตว์กายหงิดตัวสิบโลแล้วแตกเลย เอาแล้ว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 เมอรินสวัสดีจ้า ทีมนี้ต้องมี mage แต่เมอรินในเกมนี้คือ support เฮิบเฮิบเฮิบเมอรินเอาคลิกเลยเอาดูคำคมเฮิบมาครับ เมอรินโอ้โห และตัวกาชากับคริสตัลแดงยังเหลืออีกลืมๆเดี๋ยวเราไปเช็คกันก่อนว่าจะปั้นสุดเนี่ยต้องใช้กี่ ฮะกษัตริย์ไกหงิกยังไม่ได้ทำอะไรเลยพลังหมื่นเจ็ดแล้วทุกคนยังไม่ทันอัพอะไรเลยแค่สุ่มอย่างเดียว ตัวที่ผมเลือกที่จะปั้นสุดกวีนิเวียเธอโคตรเท่เหมาะที่จะเป็นแม่ทัพของผมฉันขอแต่งตั้งให้เธอเป็นหกแม่ทัพขุนพลศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวข้าจะปั้นเจ้าและจงไปตีเมืองให้ข้าซะการที่เราจะอัพให้สุดนั้นเนี่ยต้องอัพคุณสมบัติอัศวินแล้วก็มีคำสาบานต่างๆมากมายนะครับถ้าเราสุ่มได้ตัวซ้ำเราจะปลดคำสาบานได้ขั้นหนึ่งไล่เป็นระดับขั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแต่กษัตริย์กายหงิดไปสุดเราจะให้กวีนิเวียสาบานทุกข้อทั้งสิบสัตย์สาบานและการที่ให้เธอมีคำสัตย์สาบานทั้งสิบเนี่ยหรือก็ต้องสุ่มหาเธออีกสิบตัวอะไรล่ะครับไปกันเลยทุกคนผมไปสุดคิดการใหญ่ใจต้องนิ่งและเงินในกระเป๋าก็ต้องพออยู่ <laughs> หรือยาครับคุณผู้ชม มาหน่อยกวีนิเวียอู้เชื่ออีกแล้วต่อให้หลุด rate เราก็จะไม่ท้อเราจะสุ่มจนกว่าจะสิบสัตว์สาบานไปรอบนี้แหละทองแน่นอนทแวมโอเคฟ้าอือเลยการันตีแล้วครับ แอบเข้มอยู่หนาการันตีรัวๆเลยมาแล้วครับผมดาบทองไอ้คิลเบอร์ของเราสวัสดีเจ้ากินิเวียสองตัวในโรเดลสองตัวในสองตัวในโรเดลจริง fairy เอ๋ยมันเล่นพลาดความหวาดระแวงกำลังเติบโต หลุด rate ตัวหนึ่งครับแต่อีกตัวหนึ่งน่าจะไม่หลุดเราได้ fairy มาอีกตัวหนึ่งกิลเลียนทุกคนตัวนี้ดีอยู่เป็นพระของศึกษา meta นอกมันระดับหนึ่งแล้วอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นกวีนิเวียคงไม่หลุด rate สองตัวในสิบ roll ใช่ไหม คำพูดนี้โอ้โหไอ ตำนานแตกสองตะลุเรตหมดก่อนกินิเวียจะครบสัตว์สาบานกล้วยปีศาจในสาบานกูครบก่อนแล้วจงสาบานแก่ฉันซะไอเน่ รั่วเลยฮะ ปีศาจไอเน่ได้ปฏิญาณตนกับเราแล้วสองคำสาบานตามล่าหากินิเวียกันต่อกาชาเราจะหมดแล้วครับแต่เพื่อนๆไม่ต้องสนใจครับเรื่องกาชาเรากดสดกินิเวียผมต้องปฏิญาณตนต่อผมครบทุกข้อ จงคำนับแด่ข้ากินิเวียเรียบร้อยครับเข็มปัดเข็มมากเข็มมากเอ้ยมาแล้วเอ้าคำพูดนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่กินิเวียแต่เป็นลุงสุดเท่ครับทุกคนเบดิเวียครับคุณผู้ชมดีตัว meta ผมจะปั้นกินิเวียสุดแต่คอมเราต้องไปด้วยกันได้เพราะแต่ละตัวจะมีความสามารถที่โดดเด่นและแตกต่างจัดทีมได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นทีมสภาพอากาศทีม buff ทีม debuff และอื่นให้ลองอีกเยอะแยะแต่แค่ผมอยากให้ตัวชุ
Your shield protect?
อ้าวผมได้สองตัวใน roll เดียว เย้ เร็วไปที่จะดีใจครับยังขาดเธออีกเก้าตัวเป็นลางดีนะสองตัวแต่ใน roll เดียวรัวๆอย่างเงี้ยต่อไปเข้าเนื้อแล้วครับเพชรแดงหกหมื่นเม็ด all in ไปครับคุณผู้ชม สิบ roll ต่อ หนึ่งพันห้าร้อย เม็ดเรากดหมดเราไม่สนที่มาละน้องแต่กินิเวียไม่มาไปต่อแฮปมาแล้วมาแล้ว แสงนี่แหละใช่ดูดูเขาจะดีช่วยผมรักเสมอไปกินิเวียเอาเบดิเวียอีกแล้วแต่ดีดีดีขาดอีกเก้าตัวเพื่อนๆอย่าบอกนะว่าเพชรแดงหกหมื่นเม็ดไม่พอนี่เหมาแพ็คมาห้าหมื่นนะน้องครึ่งแสนไอหลานชาย มาหน่อย อ่าเข็มปั้นเลยคุณผู้ชม เริ่มใจสั่นแล้วว่ะทุกคน ใจผมเริ่มสั่น ไม่ใช่สั่นสู้นะสั่นด้วยความหวาดกลัวเนี่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วสองตัวในรถเดียวโอ้ นี่ตู้มึงมะเนี่ยกูได้มึงรัวมากอีกคนค่ะอ่ามาแล้วมาแล้วมาแล้ว สวยอีกแปดตัวกับเพชรห้าหมื่นเม็ดผมว่าไม่พอล้างไม่ดีเลยคุณผู้ชม สวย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 อีกเจ็ดตัวอีกเจ็ดตัว สวยครับสวยครับโลกเจ้ากำลังปกป้องใครอยู่ปกป้องกษัตริย์ไกหงิดยังไงล่ะ <laughs> แต่เพชรเราเหลือแค่สี่หมื่นกว่าผมว่าไม่พอแน่เลยอ่ะอันนี้ก็ครึ่งแสนแล้วนะไอ้กายไอ้กายกูเติมเพิ่มโล ไม่มาทุกคน ชิบหายแล้วเพชรจะหมดจริงผมว่าผมควรเหลือเพชรไว้ทำอย่างอื่นนะอุ้ยอุ้ยมามามาหกตัวอีกหกตัวทุกคนอีกตัวมาไหมไม่มาครับไม่มา มันเข้ากันตีอีกแน่เลยอะทุกคน ซุ่มก้าวใจอย่างบาคลั่งมาหน่อย
Does your shield protect?
มามาอีกแค่ห้าตัวตอนที่ผมเหมาแพ็คผมมีสิ่งนี้ตั๋วสุ่มฮีโร่ระดับตำนานโอกาสได้กินิเวียคือหนึ่งในสิบห้าหากใจสั่นดาบก็จะสั่น
Steadfast heart, sword.
โคตรเท่มึงใคร ว้าวดาบเขาไม่มีแม้แต่ความสั่นไหวในจิตใจและสล็อตผมว่าทีมผมจัดดีมทีมได้ชิวๆครับสวยครับอีกแค่ห้าตัวเรื่องเงียบเลย พี่มาละน้อง ไปต่ออย่าหยุดยั้งไม่มีอะไรหยุดผมได้ มันจะเข้าการันตีรัวๆเลยคุณผู้ชมโอ้การันตีอีกแล้วพี่นิเวียกว่ามึงจะยอมพักดีกับกูเนี่ยมันยากมากใช่ไหม ฮะแต่ดีที่ไม่รุนแรงครับผมตัวเดียวอีกแค่สี่ตัวเท่านั้น อีกสี่ตัวจบ เมอร์ลินน้อยใจแล้วมั้งไม่แบ่งเพชรมาสู่ผมด้วยหรอเมอร์ลินข้ารู้ว่าแกมันเล่ห์เหลี่ยมแกเป็นม้าที่ควบคุมยากถ้าแกแข็งแกร่งจนเกินไปฉันอาจจะโดนพยศในสักวันโคตรเบียว ซัดต่อเพิ่งดูหนังจีนกำลังภายในมากำลังเบียวได้ที่ครับทุกคนลุยชิบหายทุกคนคริสตัลแดงผมจะหมดแล้ว
The seeds of distrust have blossomed.
เรียบร้อยครับหลุด rate ครับ ผม fairy เมล็ดพันธุ์แห่งความหวาดระแวงอ๋อ ผมควรเหลือเพชรไว้ทำอย่างอื่นนะ จริงๆพอได้แล้ว กินิเวีย กินิเวีย มาแล้วมาแล้วขาดอีกแค่ สามตัวสามตัวเท่านั้นคุณผู้ชม แล้วมาอีกตัวใน roll เดียวไม่มาว่ะคริสตัลผมกำลังจะหมดตัวครับคุณผู้ชม และคุณผู้ชมได้เห็นคริสตัลผมหมดตัวแน่นอนเพราะไอ้การมันเอาสุดอยู่แล้วสุดไป มันจะเข้าการันตีตลอดเลยเหรอวะใจคอเนี่ย ฮะ อีกยี่สิบ roll การันตีการันตีครับ
Does your shield protect?
ขาดอีกสองตัว
The seeds of distrust have blossomed.
เฮ้ยเฮ้ย สองตัวใน สิบ roll แต่ fairy มาอีกแล้ว โอ้ย หมดตัวครับคริสตัลกายหงิดเฮ้ย
Your shield protect?
อีกตัวเดียวอีกตัวเดียวอีกตัวเดียวเท่านั้นอ้าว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  ขอหมดตัวพอดีคือนี่แม่กูขอสมแล้วที่เราเลือกเธอมาข้างกายและเธอก็ตอบรับเราอ๋อคริสตัลหมดพอดีเลยอะแล้วเราฟันได้สุดพอดีเลยเอาจานหมดตัว พี่มาละน้องวินิเวียอีกสิบตัวจงปฏิญาณตน ว่าจะกล้าหาญ เฮ้อ คำสาบานแห่งกล้าหาญอัปเกรด passive skill นะครับ ตอนแรกจะมี passive แค่ลดเวลาของบรรยากาศโรแมนติก ตอนนี้เพิ่ม passive มาอีกอันนึงก็คือเพิ่มโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ มอบเพิ่มต้านทานเอฟเฟกต์แก่พันธมิตรทั้งหมดยกเว้นตัวเองนานสี่ turn เป็นคนที่อุทิศตนเพื่อคนอื่นจริงๆนะครับ ขนาด buff ยังไม่ buff ให้ตัวเอง จงปฏิญาณตนว่าจะมีเกียรติสาบานค่ะคำสาบานแห่งเกียรติเพิ่มเวลาป้องกัน สิบเปอร์เซ็นต์ จงปฏิญาณตนว่าจะมีความเมตตา สาบานค่ะ คำสาบานแห่งเมตตาเมื่อปรับใช้การคุ้มครองของราชินียกเลิก debuff ความเสียหายต่อเนื่องสถานะปกติของพันธมิตรทั้งหมดยกเว้นตัวเองสองอัน ยกเว้นตัวเองอีกแล้วจงปฏิญาณตนว่าจะมีความศรัทธาสาบานค่ะ คำสาบานแห่งศรัทธาการลงโทษอันศักดิ์สิทธิ์เพิ่มโอกาสปรับใช้ลดความเสียหายที่มอบจาก skill ที่หนึ่ง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหและยิ่งปลดยิ่งโหดทุกคนคำสาบานที่สองเพิ่มพลังป้องกันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ พอมาคำสาบานที่ห้าเพิ่มพลังป้องกันถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จงปฏิญาณตนว่าจะสูงศักดิ์เหรอคำสาบานแห่งสูงศักดิ์เพิ่มพลังป้องกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จงปฏิญาณตนว่าจะมีความยุติธรรม ดุจดังอัศวินคำสาบานแห่งยุติธรรมเพิ่มพลังป้องกันอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จงปฏิญาณตนโอ้โหยิ่งสาบานเยอะยิ่งใช้เงินเยอะนะแต่ว่าเราเหมาแพ็คจนมีเงินเกือบสิบล้านตอนนี้หกล้านกว่าจงปฏิญาณตนว่าจะภักดีต่อข้าคำสาบานแห่งภักดีเพิ่มพลังโจมตีกับเลือดอีก สิบเปอร์เซ็นต์ และคำสาบานที่แปดจงปฏิญาณตนว่าจะซื่อสัตย์ต่อสัตว์ไก่งิดคำสาบานแห่งสัตว์จริงจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของเจ้าหญิงอัศวินเมื่อปรับใช้ท่ากำแพงเหล็กมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ มอบรับความเสียหายที่มอบแก่ศัตรูทั้งหมดนานหนึ่ง turn และคำสาบานที่เก้าจงปฏิญาณตนว่าจะพิทักษ์พวกพ้องของเจ้าและรวมตัวกูด้วยเดี๋ยวกูตุยเย้คำสาบานแห่งพิทักษ์เพิ่มพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ กับป้องกันอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และคำสาบานสุดท้ายสัตว์สาบานที่สิบจงปฏิญาณตนว่าจะยืนเคียงข้างข้าตราบลมหายใจสุดท้ายของชีวิตโอ้โหคำสาบานนี้ใช้เงินล้านหนึ่งเราอัพ เพื่อ คำสาบานแห่งอำนาจเพิ่มเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ และเพิ่มความป้องกันของธาตุอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะเกมมีธาตุที่หลากหลายนะครับคุณผู้ชมเรียบร้อยครับกวีนิเวียปั้นสุดด้วยคำสาบานสิบสัตว์คำสาบานทั้งสิบที่เขาได้ถวายกับกษัตริย์ไกงิดและรับชุดเกราะห้าหกดาวที่ดีที่สุดจากการเหมาแพ็คครึ่งแสนไปซะตุ้มพลังขึ้นมาอีกสามร้อยนะครับแล้วก็มีสมบัติโบราณอีกมากมายเลยอะกวีนิเวียพื้นฐานเป็นธาตุลมเราสามารถเปลี่ยนให้เธอเป็นธาตุน้ำแข็งหรือธาตุไฟก็ได้อาวุธก็จะเปลี่ยนตามไปด้วยสวยสุดๆนะครับอัพเวลยังอัพอะไรได้ไม่เยอะนะ ไอ ดี เราแค่เลเวลสองตอนนี้เราไม่ได้ทำอะไรพลังเราก็ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วล่ะครับโอเคยังไปตีหน้ากษัตริย์กายหงิดที่มันแย่งชื่อเรามึงโดนกายหงิกแน่ขอเวลาสัตว์หงิกฟังนะคุณผู้ชมอีกสามวินาทีเจอกันสัตว์หงิกเลเวลสิบสี่พลัง สี่หมื่นสี่พัน ตอนนี้เราปลดล็อกโรงตีเหล็กแล้วเรามาตีบวกอุปกรณ์กันแบบสดๆกันเถอะครับฮับแฮปแฮ่บวกสิบสองติดเรียบร้อยพลังเด้งครับสิบสองทุกชิ้นไปเลยบวกสิบ บวกสิบเอ็ดบวกสิบสองเพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ stat บวกให้หมดทั้งตัวครับคลิกเดียวบวกสิบสองเสื้อเกราะบวกสิบสองและแหวนวอลโกเล่ริงบวกสิบสองเอาเรียบร้อยครับเงินหมดเอาเพชรแดงแรกเลยพี่รีบน้องมาดิไปสุดไม่สนทรงคริสตัลแดงตอนนี้เรากลับมามี หนึ่งหมื่น นะครับก็มาจากพวกแพ็คที่เราเหมาเป็นแพ็คผ่านด่านแพ็ค level up นะครับและเลเวลถึงก็เลยรับเพชรแดงเพิ่มได้เรียบร้อยครับบวกสิบสองทั้งตัวไปซักกันเลยดีกว่าพลังเกือบ สี่หมื่นห้าพัน แล้วถึงเวลาลงโคลอสเซียมหรือว่า พี พี นั่นเองทุกคน arena season ห้าเกมเพิ่งเปิดแต่มันไป season ห้าแล้วเพราะคนที่เล่น Early Access มาก่อนเราเดือนหนึ่งก็จะรวมเซิร์ฟอยู่กับเราด้วยคือเราเจอพวกที่เล่นก่อนเดือนหนึ่งแต่การหยิดไหวเขาเลเวลยี่สิบเจ็ดแล้วเพราะเขาเล่นมาก่อนและสิ่งที่ผมเกือบลืมแอคเลยก็คือตอนนี้สัตว์หงิดกำลังจะขึ้นสู่อันดับหนึ่งเราอยู่อันดับสองแล้วครับทุกคนตีอีกไม่กี่คนเราก็ขึ้นอันดับหนึ่งแล้วนะครับส่วนอันดับรวมเราจะไม่หนึ่งเร็วๆนี้นะฮะเพราะผมยังไม่ได้ลงทะเบียนอันดับและเหล่าขุนพลพวกนี้เขาเล่นมาเป็นเดือนแล้วมาขึ้นสู่อันดับหนึ่งของวันนี้กันดูสิกายหงิกขี้ขลาดเกินกว่าจะสู้หน้าข้ากันเหรออ้าวแซ่บเฉยจ้ากู คิดว่าเล่นมาก่อนแล้วยี่สิบเจ็ดแล้วพี่หยองหรอน้องอย่างที่เห็นว่าอีกฝั่งมีเลเวลเยอะกว่าเราและที่สำคัญมีดาวม่วงซึ่งเราไม่ปลดล็อกดาวม่วงแต่เราไหวครับเพราะเราจัดทีมมาได้ค่อนข้างครบเครื่องมีตัว tank ตัว damage ตัว heal แล้วก็ตัวสาย debuff คอยปั่นป่วนศัตรูแทงเราอย่างที่เห็นครับว่าคือมือขวาของเรากวีนิเวียสัตว์สิบแต่เราจะประมาทไม่ได้นะฝั่งก็มีตัวสัตว์สาบานแปดแต่มันไม่ใช่ตัว legendary และตัว damage เราเบดิเวีย สัตว์สาบานหกลุงเขาสามารถทำ damage หมู่ได้และนี่คือ healer ของเรากิลเลียนและตัวสุดท้าย debuffer ของเรามี skill ปั่นป่วนศัตรูเยอะแยะและที่สำคัญมี skill ตัด heal ซึ่งอีกฝั่งมีตัว heal พอดีถ้าพร้อมแล้วเรามาเดินทางขึ้นสู่อันดับหนึ่งในใต้หล้ากันครับโอ้ยนี่คือโคลอสเซียมลานประลองตึงๆสินะโคตรเท่ครับคุณผู้ชมและมาถึงที่ฝั่งซัดผมมาก่อนเลยแล้วเข้าสู่ turn ของกวินิเวียเราเราจะไม่ ultimate skill นะครับเราใช้ท่าสองก่อนเจาะทะลุจุดอ่อนนี่บวก damage สามสิบเปอร์เซ็นต์เพราะมันแพ้ท่าเรานะครับน้ำแข็งแพ้ลมแทงไปแล้วครับผมและท่านี้ทำให้เราเพิ่มเกราะทั้งทีมเพื่อจำนวนเลือดของกวินิเวียนะครับมาดิติดเกราะกวินิเวียตีไม่เข้าและเข้าสู่ turn ของตัว sup ปั่นป่วนเราเราใช้ ultimate skill เลย ultimate ตัวนี้ตัด heal นะครับอีกฝั่งมีตัว heal อยู่เราต้องชิงตัด heal ก่อนสาดไปแล้วครับผมดวงตาหายนะพายุพระอาทิตย์อิทธิฤทธิ์เรียบร้อยครับผมแล้วติดหลับไปสามตัวโอกาสหลับคือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วติดไปสามตอนตีเราต้องระวังเราจะตีตัวที่ไม่หลับนะครับเดี๋ยวเขาตื่นและกฎของนินจาเราต้องกำจัดตัวฮิวก่อนแล้วตีที่คอตัวฮิวแตกแล้วครับผมมาเด้เฮ้ยเราเผลอปลุกไปตัวดึงด้วยตะลุงหัวขาวเรานะครับ passive ของเบดิเวียเรารำใส่ตัวขวาสุดเลยครับผมเพื่อฮิวกับเพื่อนร่วมทีมที่เลือดน้อยที่สุดครับด้านซ้ายมือเรานั่นเองฮิวขึ้นมาเรียบร้อยมีทั้งตัวเพิ่มโล่และมีทั้งตัวฮิวนะครับผม <laughs> จะแก้เกมยังไงดีตัวฮิวเราเก็บเกจไปก่อน ตีตีธรรมดาได้เกจพลังงานมาหนึ่งนะครับแล้วก็ฮิวกับเพื่อนร่วมทีมด้วยแล้วเข้าสู่ turn ของกวินิเวียอีกแล้วโคตรโกงครับกวินิเวียเราก็ใช้ท่าสองแทงทะลุจุดอ่อนเรื่อยๆเลยครับผมทำ damage ได้ไม่พอเพิ่มเกราะทั้งทีม และเพิ่มตามเรื่องของกวินิเวียครับเกราะก็จะหนาหน่อยนะน้องอ่าในตีธรรมดาไป ให้ลุงได้ ultimate skill มั่งเดี๋ยวไปหลับเขาหมดก็ขี้เกียจปลุกอะลุงเราอะแล้วก็เข้าสู่ turn ลุงของเราตามคาด ultimate skill ปลุกมันขึ้นมาเลยด้วยเปลวแดดที่เยือกเย็นป้องเดี๋ยวทะลุจุดศูนย์ติด critical เจ็บสามสยามยิ้มเลยครับผมจะแก้เกมยังไงดีล่ะคงจากนารายณ์เสร็จพี่มาหลอกแต่ติดเกาะของกวินิเวียนะไอ้น้องไม่เข้าเลยครับผมกวินิเวียพี่อึดไหมล่ะจ้าโลกพี่เป็นรอยหมดเลยนะน้องชายอีกฝั่งตีมาด้วยดาบอัคคีครับผมแล้วก็ดาวตกใส่มาต่อเข้าเนื้อครับทะลุโล่มาแล้วไม่เป็นไรครับเราฮิวอย่างช้าๆไปต่ออ่ะปิ้วปิ้วปิ้ว เย้เดี๋ยวเราจะโชว์ ultimate skill ของกวินิเวียกันบ้างครับทุกคนนี่แล้วเราท่าสองโจมตีตัวขวาสุดก่อนเลยครับเพราะว่ามันเป็นธาตุไฟแพ้ธาตุน้ำแข็งโดนแรงขึ้นอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับผมเกมนี้โดนธาตุแรงที่เขาได้ไปสี่พันหล่นแล้วครับทีเดียว อีกฝั่งสวนกลับมาด้วยเปลวอัคคีครับผมแต่ยังคงติดโล่กวินิเวียอยู่ถึงสองตัวเลือดแทบไม่ลดเลยอะครับโล่เธอมันโกงจริงท่าสองแต่ตอนนี้ถึงเวลา ultimate skill แล้วครับผม กวินิเวียจะชาร์จพลังเพื่อโจมตีต่อเนื่องห้าครั้งใน turn หน้าอย่างรุนแรง ด้วยชิโดริสายฟ้าตึงๆครับเตรียมขิดได้เลย และเข้าสู่ turn ของเบดิเวียท่าสองค่อนข้างรุนแรงแต่เราจะใช้ใส่ตัวที่เราแพ้ทางนะครับลบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพราะบางครั้งการปิดตัวใกล้ตายมันก็สำคัญกว่าตีตัวชนะทางครับทุกคนเป็น trick ของเกม turn-based อยู่แล้วและอีกฝั่งสวนกันมาด้วยเปลวอัคคีใกล้ที่จะส่งตัว sup เราไปตุยแล้วเราปิดตัวสุดท้ายเขาไว้ได้ก่อนเลยครับต่อไปอ่ะยิวไหมปิ้ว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 มาแล้วครับผมกวีนิเวียการโจมตีของราชินีชิโดริรับไปซาเปลวสายฟ้าหล่นหนึ่งเลยครับผมพี่ไม่ได้มีแค่แทงโง่ๆอย่างเดียวนะครับพี่ก็ตีแรงเพราะว่าท่าของเธอเมื่อกี้แรงตามพลังป้องกันของเธอและสัตว์สิบเพิ่มป้องกันโคตรเยอะไปแทงคมคู แรง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โหแล้วตัว damage เราก็รุนแรงไม่แพ้ครับผมเธอส่งกระเป๋าได้เปลวอัคคีมันจบแล้วแหละไอหลานเอ้ยลาก่อนคาถาความอ่อนแอ ตัว debuff จะเบาหน่อยครับนั้นปิดงานด้วยตีธรรมดาได้เลยครับผมโจมตีสูงค่าแจ๊ะแจ๊ะแจ๊ะ เธอจะได้แค่ ulti นะครับจบเกมครับผมแต่ได้เพิ่มอีกสามแต้มขึ้นสู่อันดับหนึ่งของวันนี้เลยไหมยังไม่ขึ้นค่ะสามแต้มอย่างที่เห็นแล้วครับด้วยความที่เป็นเกม Turn Based อาร์ พี จี แบบสมจริงเกมใหม่ของ Netmarble เกม King Arthur Legends Rise ก็เน้นการจัดทีมแล้วก็วางกลยุทธ์เป็นหลักแบบนี้เลยเกมที่มีการเล่าเรื่องราวโดยใช้ตำนานของกษัตริย์ King Arthur ที่ทุกคนเคยได้ยินเกมที่เราสามารถเล่นเป็นกษัตริย์ King Arthur ด้วยตัวเองและสนุกไปกับเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ของกษัตริย์ King Arthur ผจญภัยไปกับเนื้อเรื่องเข้มข้นสนุกไปกับการเดินทางไปรอบๆแผนที่พร้อมแก้ quest ต่างๆและรางวัลลับที่ซ่อนอยู่เป็นเกมที่มีกลยุทธ์ที่มีสไตล์การต่อสู้ที่แตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมเช่นสภาพอากาศเป็นเกมที่มีคุณภาพกราฟิกที่ยอดเยี่ยมผู้เล่นที่ชื่นชอบเกมสไตล์ Turn Based อาร์ พี จี ห้ามพลาดแบบนี้ต้องซัดต่อยคนเอาคนที่แต้มเยอะสุดเลยและตอนนี้เราเจอตัวฮิวถึงสองตัวนะครับคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นสำคัญมากที่เราจะต้องปกป้องมอร์แกนตัวตัดฮิวของเราซึ่งหน้าที่นี้จะเป็นของกวินิเวียมือขวาเราครับเพราะเธอจะเพิ่มเกราะให้มอร์แกนได้ตัดฮิวตึงๆครับเกมนี้ขึ้นสู่อันดับหนึ่งรายวันกันครับคุณผู้ชมมา มาเลยเพิ่มเกราะไปก่อนเลยแล้วแทงตัวธาตุน้ำแข็งนะครับเพื่อที่จะรุนแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แพ้ทางหรอเจ็บหนาเจ็บหนาและเพิ่มเกราะทั้งตีเรียบร้อยอีกฝั่งเลเวลหกสิบเลยนะเล่นก่อนเหมือนล่อตัดฮิวไปก่อนเลยครับมีตัวฮิวสองตัวเดี๋ยวดื้อมาฮิวดวงตาหายนะติดหลับกี่ตัวมาดูกันครับโอกาสติดหกสิบเปอร์เซ็นต์เรียบร้อยครับผมหลับสามว้าวเหมือนโดน พี พี กันอีกจะดีว่ะถ้าแบบนี้ตีตัวซ้ายสุดครับตัวที่ธาตุเหมือนกันเราจะไม่ตีตัวที่แพ้ธาตุนะเดี๋ยวมันตื่นทุกคน มาครับผมเขาไล่น้ำแข็งใส่เราโอ้โหติดเกาะของกวินิเวียครับผมไม่เข้าเลยไม่กระดิกเลยครับผมยังไงดีอะโล่พี่ยังอยู่ทั้งทีมเลยอะโล่ฟ้าฟ้าอยู่ทุกคนเลยอะจะตีให้ก่อนดีอะเอาสวัสดีตื่นกันหมดแล้วหรองั้นเอาไปอีกทีนึงนะ ดวงตาหายนะหลับสามสยามยิ้มอีกรอบไหม ไม่สามครับผมหลับสองสยองขวัญแทนครับฝั่งเวทน้ำแข็งกลับมาเริ่มเข้าเนื้อตัวแบกเราแล้วแต่ไม่ต้องห่วงครับผมพี่ก็สร้างขึ้นมาใหม่ครับโล่ของพี่อะพี่ก็สร้างขึ้นมาใหม่ด้วยพลังของกวินิเวียโอ้โหโล่ขึ้นมาอีกแล้วเป็นคูกูท่อเจอกวินิเวียศักดิ์สิทธิ์แบบนี้แทงกวินิเวียมันไม่เข้าครับติดโล่ครับคุณผู้ชมแล้วพาไปตีตัวอื่นต่อก็ยังคงติดโล่อยู่ครับผมแล้วกูแทงต่อเราตีตัวซ้ายสุดครับเราปิดทีละตัวก่อนทุกคนเราปิดทีละตัวก่อนติด critical สองพันสองร้อยเรียบร้อยครับผมเมอร์ลินในฝั่งเสียชีวิตไปที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> เดี๋ยวเราเก็บตัวขวากันเลย ไอตัวตัดฮิวเดี๋ยวมันหลับเราบ้างรีบปิดมันก่อนชาร์จโล่เลยครับเราให้กวินิเวียเราชาร์จโล่เลยอีกฝั่งน่าจะปิด damage เราไม่ทันแล้วฝั่งเราเลือดเหลือเยอะเกินยังไม่ต้องใช้โล่ในตอนนี้ครับผมโล่เก่ายังคงเหลืออยู่ด้วยนี่ตีธรรมดาติดหลับไปครับผมเป็นตัวปวดชั้นยอดจริงๆนะครับเป็นตัวแจกฟรีนะครับผมใครที่ยังไม่มีก็โหลดเกมเข้ามาแล้วก็สุ่มกาชาสิบโลที่เขาแจกมาเพื่อรับฟรีได้เลยนะครับและตอนนี้ ulti มาแล้วครับผม เบลแดดที่เยือกเย็นตูมโอ้โหแรงชิบหายแล้วติด critical ง่ายด้วยตัวเนี้ยผมชอบนะเสียดายไม่มีตู้ rate แต่เราก็สุ่มจนเขาซัดหกได้เลยอะครับโลเริ่มหมดโลเริ่มหมดเหลืออีกฝั่งฮิวหมู่ต้องโดนตัดฮิวเสร็จหน่อยแล้วแหละ เคาะควีนิเวียมาเคาะผิดตัวแล้วน้องชาย หลับไปซะแบมแบมหลับ <laughs> โคตรเกรียนเสีย turn ฟรีเพิ่งตื่นเอาไปต่อครับโคตรแรงเปลวแดดที่เยือกเย็นและมึงแพ้ทางน้ำแข็งสองตัวเจ็บจัดบอกเลย อันดับหนึ่งนะอยู่ไม่ไกลแล้วครับอันดับหนึ่งรายวันของเราเฮ้ย ยูอ่ะยูอ่ะยูสู้มือจัดตัวนี้ มาแล้วครับผมก็จะที่ราชินีชิโดรินี่อัศนีพิฆาตเรียบร้อยตัวยูแตกครับผม เวอร์แทงก็แทงล่อตีก็ดีเพิ่มเกาะเพื่อก็ได้ damage ยังแรงเพราะว่า ultimate skill มันรุนแรงตามพลังป้องกันของควีนิเวียทุกคนเกรียนเกิน อ่ะหลับไปก่อนก่อกวนดีนักนี่แน่อุ้ยไม่ติดหลับครับรอบนี้ก็ติดบ่อยไปแล้วก่อนหน้านี้แทงเลยครับข่มขู่ติดขี้โป้งไม่ติดแต่ก็เกือบหล่นอยู่นะ ฝั่งสวนกลับมาเรียบร้อยตัวตัดฮิวเราใกล้หล่นแต่ยังไม่หล่น นี่ไงล่ะตีธรรมดาตายแล้วก็ฮิวหน่อยขอบคุณมากนะสำหรับความพยายามที่จะปิดตัวปั่นป่วนทีมผมแต่ขอหยุดความพยายามนั้นด้วยการเพิ่มโล่ของกีนิเวียของผม เรียบร้อยครับโล่เด้งเชิญตีใหม่ได้เลย very good รับไปซะคาถาความอ่อนแอลดพลังป้องกันเพื่อเตรียมโดนลุงเรา ultimate skill ฟาดหัวอย่างรุนแรงเปลวแดดที่เยือกเย็น ulti เพื่อความเท่พันสามจริงควร skill สองนะทุกคนแต่ ulti มันเท่อะ แทงเลยวินิเวียลูกพ่อเพิ่มโล่อีกแล้วกูท้อแทนเลยว่ะน้องชายลาก่อนปิด job เปลวแดดที่เยือกเย็นเรียบร้อยครับผม ทะยานสู่เย้ อันดับหนึ่งรายวันตั้งแต่วันแรกครับอันดับหนึ่งในใต้ล่ากายหงิกวงเล็บของวันนี้ <laughs> เกมมันเปิดมาเดือนกว่าถ้าไม่รวม Early Access ยังไงก็หนึ่งในใต้ล่าครับและดูครับแพ็คแม่งเด้งไม่หยุดเลยสองร้อยสี่สิบเก้า สามพันเจ็ด สามพันเจ็ดอีกแพ็ควันแรกครึ่งแสนยังไม่พอหรอพอแล้วชิบหาย เราต้องมาจัดการพื้นที่ควบคุมของอาณาจักรเราเสียหน่อยครับผมมันคือ dungeon ครับและมี dungeon มากมายอย่างที่เห็นเราต้องไปลง dungeon เติบโตครับอย่างที่เห็นตอนที่เราประลองเมื่อกี้ครับทุกคนตัวละครเราบางตัวยังเลเวลสี่สิบแต่เขาห้าสิบหกสิบกันแล้ว dungeon เติบโตจะให้เลเวลผมแต่ว่า dungeon เนี้ยมันมีเรื่องของสภาพอากาศมาเกี่ยวข้องดินแดนลุกไหม้มันจะร้อนมากทุกคนเราเลยต้องใช้ตัวพวกนี้นะครับเพื่อที่จะทนกับแสงแดดร้อนๆได้แต่ไม่ต้องห่วงครับคุณผู้ชมตัวผมปั้นมาตึงเกินครับแม้จะเกิดในเมืองหนาวแต่ก็ทนต่อแดดได้ไม่เชื่อเราไปชมกันครับผม <laughs> ลุยกันเลยว้าวไม่แปลกใจนะครับที่ทนต่อความร้อนไม่ไหวนี่มันนรกชัดๆวู้เอฟเฟกต์เกมโคตรอลังการเลย วู้อะไรวะเนี่ย นี่เราต้องเจอกับตัวนี้สินะไหวชิวนี่มันสัตว์อันดับหนึ่งเลยนะเว้ยเปิด auto ไปเลยครับแล้วเราก็นอนรอ ทีมของเราลำเลยทีมเราตึงอยู่แล้วตีบอสไปแป๊บแป๊บเปลวดาบที่แยกเย็นตีไปครับผมแขนซ้ายฝั่งจะแตกแล้วครับตัดแขนมันมากันถึงราชินีแขนขาดเรียบร้อยครับเย้ มาเด้มาเด้โดนตายอย่านะมาเด้เลือดเหลือยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วไม่รู้มันหรือเราจะหล่นก่อนกันกว้างหินก้อนเล็กมาครับผมมันเล็กบ้านมึงเหรอวะน่ะแทงโจมตีสูงข้ามพร้อมเกาะเพื่อร่วมทีมไป เพิ่มท่วมท้นนะผมมาดีครับเจ็บนะบอสเจ็บนะเจ็บนะเปลวแดดที่เยือกเย็นเจ็บนะเอ่อ auto ค่อนข้างไม่ฉลาดครับผมจะใช้ skill หมู่ทำไมเนี่ยอาร์เธอร์เรากดมือเองดีกว่าครับจะได้เพิ่มโล่กับทีมด้วยมาอีกฝั่งมาตั้งสถานะปกติด้วยแทงเลยอาร์เธอร์ข่มขู่คีสามพันสองกดมือดีกว่าเยอะและนี่เพิ่มโล่เจาะทะลุจุดอ่อนเพิ่มโล่ทั้งทีมท้อเราเหมือนใจดวงอาทิตย์อะไรนี่ดวงอาทิตย์หรือว่าไฟแช็กไอ้น้องบอกกูทีว่าอาร์เธอร์แทงทั้งสองเดียวเลยปากคีหกพันโอ้ดิ้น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 ทุรนทุรายโล่ไม่ต้องเพิ่มแล้วครับเตรียมใส่ฟ้าฟ้าใส่หัวแล้วครับผมความข้างสีแดงมาครับผม buff อะไรมาจะผมล่าทดลองอารวาสอารวาสได้แค่นี้หรอต้องคุมความเสียหน่อยแล้วแล้วก็มาแล้วครับผมข่มขู่แทงไปครับผมเกือบแตกครับกอกอแทงไปสองทีอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นติดไฟลุกรัวๆนะครับไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นในตัวเขาหรือเปล่าถ้าเป็นราชินีปิงงานนะครับผมสำหรับแทงยูเนียของเราสุดตึงเย้ ชนะนี่ได้ทองนะครับไม่ต้องเติมก็ได้นะลงดันเราก็ได้แต่ใช้พลังงานรายวันด้วยก็ต้องแบ่งพลังงานตามทรัพยากรที่ ไอ ดี เราต้องการนะครับนี่น้ำยา อี เอ็กซ์ พี เอามา up level ชิวๆอ่ะแล้วก็มี dungeon กิจกรรมฮีโร่อันนี้ดีมากทุกคนแจกของมากมายรวมถึงพวกกาชานี่กาชาแล้วได้ถ้วยเต็มเลยพวกถ้วยเนี่ยสามารถเอาไปแลกของได้มากมายเลยนะครับจะแลกตั๋วกาชงกาชาหรือทรัพยากรไว้อัพตัวละครก็แล้วแต่เลยกษัตริย์กายหงิกขอตัวลาไปก่อนนะครับมึงเด้งอีกแล้วหรอเด้งสดๆเลยนะครับเนี่ยแล้วก็ฝากไปถึงกษัตริย์กายหงิดที่เอาชื่อผมไปด้วยนะบ้านมึงพินาศแน่และไม่ต้องทักมาเปลี่ยนชื่อให้เอาไหมขายห้าร้อยบาทยี่สิบทูกูก็ไม่เอา
อะไรนะ
ฝากเพื่อนกดไลค์ติดตามกดกระดิ่งอะไรกัน channel นะครับแล้วเจอกันครับทุกคนบ๊ายบายครับ King Arthur Legends Rise เปิดเล่นอย่างเป็นทางการแล้วลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ทั้งบน iOS Android และ พี ซี ดาวน์โหลดกันได้เลยครับนายก็เป็นได้นะกษัตริย์ที่ถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์มาเลยครับทุกคนแล้วเจอกัน